กราบงามๆ กราบสวัสดีสวีดัส โอ้ย ร้อนแทบแย่ แนวแก้ผมก็หมดครับนะ โอเคนะครับ ขอฝากก่อนนะ ขอฝากก่อน ไม่ใช่ฝากตังค์หรือฝากไปซื้อแนวมาแก้นะ ฝากแม่ม่ายนะครับ แม่ม่าย แม่มาน แม่ลูกอ่อน แม่มึง ก็ไม่ใช่ดิ แม่ฮ้างลูกติด และผู้สาวสำนัก ผู้เฒ่าผู้แก่ คนชรา หรือเด็กน้อยแนวแก้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับนะ โอ้ย ฝาก ไม่ใช่ฝากไปซื้อแนวแก้ที่บอก นี่ขอฝากกดติดตามและติดใจในทางเพจนะครับ แฟนเพจนะครับ ออมสินหนูนาฟาร์มนะครับ ติดใจ คนกำลังติดใจเขามากเลยนะ แล้วก็เฟซบุ๊กธรรมดาออมสิน ชุมภักดีนะครับน้อง อย่าลืม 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 แล้วก็ยูทูบนะครับ ออมสิน ชุมภักดี ผมเปิดไว้สองช่องนะครับ ช่องหนึ่งออมสิน ชุมภักดีนะครับ น่าจะพันแล้วนะ และอีกช่องหนึ่งคือมุกเสี่ยวๆ เกี่ยวสาว จีบสาวล้วนๆ ครับ ไปดูว่าผมจีบสาวยังไง แล้วเสร็จผมกี่คน ไปดูมันจะมีรูปปึ๊บเลยนั่นละ ผู้ติดตาม 7,000 แล้วนะ ไอ้มุกเสี่ยวๆ นะ ผมไปสองช่องนะครับ อย่าลืม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ติดใจเขาหน่อย ของเขาดีจริงๆ นะ บ้า ไปที่สี่เสียง <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ผู้บ่าว เอ้ย เอาขอใหม่อีกรอบ เอาขอมันเป็นหนึ่งช็อตแล้วกันเนาะ เฮ้ย ถ้าแม่ฮ้างกดติดตาม แม่หม้ายกดติดใจ แล้วก็แม่ลูกอ่อนและแม่มานกดไลค์นะครับนะ แล้วก็เด็กน้อยคนชราและคนพิการกดแชร์นะ มันจะตามไปแก้ด้วยถึงห้องเลยทีเดียวเชียว สวัสดีครับ มาแก้